วันนี้ฟิวเจอร์จะพาเพื่อนๆมาหาอะไร หาดูบึ้งเหรอ
อืม
ดูบึ้ง บึ้งเป็นตัวยังไง
เป็นตัวแบบเนี้ย ที่มันมีพีชครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปหารูกันก่อนนะ ใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็รูบึ้ง แต่จะเป็นตัวเล็กหน่อย อันนี้จะตัวเล็ก นี่เราเดินมาเจออีกรูหนึ่งนะ เด็กๆ แต่มันจะตัวเล็ก งั้นต้องไว้ก่อน นี่เราเจอรูบึ้งแล้ว น่าจะตัวพอประมาณ เดี๋ยวเราต้องไปเอาไม้กระถิน มาลองแย่ดู บึ้งมันจะทำรังเหมือนใยแมงมุม ตัวนี้มันจะมีตัวนะ เราต้องเอา กระถิน ไปแย่รูมัน กิ่งนี้น่าจะพอใช้ได้ กิ่งกระถิน เด็ดออก ให้เหลือประมาณยอดของมัน เพื่อที่จะให้ตัวบึ้ง มันเกาะดึงขึ้นมา
ให้ มือออกจะได้เป็นสาย
ใช่
ไม่ เอาทำไม สาย
ค่อยๆแย่ลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมาว่ามันเกาะหรือยัง ถ้ามันเกาะมันจะค่อยๆเดินตามออกมา ต้องใช้ความพยายาม ค่อยๆแย่ค่อยๆดึง ถ้าเจ้าบึ้งมันไม่ออกเราก็ ใช้น้ำก็ได้นะครับ ใช้น้ำกรอกรูมัน แล้วเดี๋ยวมันจะออกมา แต่พอรูมันแห้งมันก็กลับเข้าไปอยู่ต่อเหมือนเดิม ถ้ามันออกมาข้างนอกแล้ว มันไม่ตาย เพราะน้ำมันซึมลงดินครับ บึ้งมันเป็นสัตว์ที่ระวังนะครับ ต้องระวังมันด้วย มันระวัง ภัยอันตรายของมัน เราไปรบกวนมัน มันก็จะกัดได้ น้องๆหนูๆที่ยังไม่เคยพบเคยเห็น หรือไม่รู้จัก ถ้าเจอก็ควรจะให้ผู้ปกครอง ดูก่อนนะครับ ว่าเป็นตัวอะไร เพราะมันกัดได้ นี่คือลูกมันครับ ลูกมันออกมาแล้ว นี่คือลูกมันไม่ยอมออกมาแปลว่าลูกมันอยู่ข้างในเยอะ มันห่วงลูกมันครับ มันก็จะไม่ออกมา เด็กๆเห็นแม่มันไหมครับ แม่มันออกมาแล้ว
แล้ว
ออกมาแล้วครับ
มันอยู่ไหน
นี่ไงครับ แอบดูอยู่ตรงนี้ก็พอลูก นี่เราออกมาให้เพื่อนๆเราดูใช่ไหม เห็นไหมลูก
เห็น
มีลูกมันตัวแล้วแม่มันออกมาแล้ว เราต้องคอยระวังใช่ไหม ต้องมีผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะ เพราะไม่งั้นมันจะกัดเอาใช่ไหม เห็นไหมครับ
เห็นน้อง
เห็นไหม เห็นไหมครับ
อุ้ย
ตัวใหญ่ไหม
หนูกลัว
โอ้มันเดินมาหาพ่อเลยเห็นไหม พ่อจะพยายามไอ้นี่ เขี่ยมันไว้ เด็กๆห้ามจับใช่ไหม พอรูมันแห้งแล้วอ่ะ เดี๋ยวพ่อก็จะปล่อยให้มันกลับเข้ารูมันเหมือนเดิม ดีไหม ฟิวเจอร์ครับ ฟิวเจอร์หยิบน้ำให้พ่อหน่อยได้ไหม ราดตัวมันให้เด็กๆดูว่าตัวมันเปื้อนแล้วก็ล้างตัวมัน เก่งมากครับ อ่ะฟิวเจอร์
แล้วลูกมันล่ะ
อ่ะ ฟิวเจอร์ เก่งไหมครับ
เก่ง
อย่าตีมันนะ ผมผ่านมานี่พ่อล้างตัวมัน ตัวมันเปื้อน มันไม่ตายหรอก
เอาใส่ ในนี้เลย
ไม่ใส่อะดิสงสารมันดิ เอาให้แค่เพื่อนๆดูก็พอแล้วว่ามันเป็นสัตว์อันตรายใช่ไหม ตัวใหญ่กับแมงมุมอีกนะ มันมีเขี้ยวด้วยเห็นไหม
ทำไม
นี่ไงเขี้ยวมัน เนี่ยพ่อจะให้ดูเขี้ยว เพราะพ่อก็ไม่อยากจับมันหรอก
เพราะไปดูคนอื่นได้แล้ว
รูอื่นมันไม่มี เพราะพ่อถ่ายให้เด็กๆดูแล้ว รูอื่นๆน่ะ มันตัวเล็ก อันเนี้ยพ่อเห็นแล้วแล้วรูเนี่ยใหญ่สุดแล้ว
ทำไมตัวนี้มันตัวเล็กแล้วพ่อ เอาออกมา
ใหญ่มากเลยเนี่ยเห็นปะ
ให้มันกัดหรือเปล่า
ใหญ่ไหม พ่อยังไม่อยากจับเลย พอพ่อถ่ายอยู่มือหนึ่งและอีกมือหนึ่งพ่อก็จะจับมันแล้วพ่อมองไม่เห็นมันกัดพ่อแน่
ทำไมพ่อมองไม่เห็น
เราดูเทียบดิแม่กับลูกมันเนี่ยเห็นไหมตัวใหญ่ไหมดูลูกเหมือนแมงมุมเลยนะ
พ่อ
ครับ ถือดิอ่ะถือไม้ดิ
ไม่ได
ถือโชว์เพื่อนนะถือตรงเนี้ย
้ ฟิวกลัว
มาอยู่ใกล้ๆดิอยู่ใกล้ๆดิ
ฟิวกลัวไม่เห็น
อ้าว เดี๋ยวพอ รูมันแห้ง แล้วเดี๋ยวฟิวเจอร์ก็จะปล่อยกลับลงรูถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง
ไหนฟิวเจอร์บอกดิเดี๋ยวถ้ารูมันแห้งแล้วฟิวเจอร์จะปล่อยมันกลับลงรูไหมครับ
ไม่ครับ
ปล่อยลงรูเลยใช่ไหมครับ
พ่อเหรอกลัวมันอีก
พอแล้วตัวมันหายเปื้อนดินแล้ว
ทำไม
เดี๋ยวรอสักพักพอรูมันแห้งเราปล่อยลงรูอ่ะมันจะวิ่งกลับเข้ารูเหมือนเดิม
มันจะวิ่งกลับเข้ารูเพื่อน
ก็เข้าไปอาศัยอยู่ในบ้านของมันไงแค่นี้เราก็รบกวนตัวมันแย่อยู่แล้ว
พ่อไปดูอันนั้นดีกว่าอันนั้นมีลูกเยอะมาก
เยอะมากเลยเหรอ
พ่อมาดูสิพ่อมาให้น้องๆดูอีกสิ ว่าทำไมมันกัดลูกมันล่ะ
มันไม่ได้กัดลูกมันหรอกแล้วฟิวเจอร์จะให้เราไปเอาตรงไหนให้น้องๆดูอีกอ่ะเพื่อนๆดูอีก
เอาตรงนั้นตรงรูใหญ่
ตรงรูใหญ่มันไปแล้วไม่ใช่เหรอ นี่พ่อจะให้น้องๆดูว่าตรงเนี้ย มันจะมีเขี้ยวเป็นสองเขี้ยวคอยกัดเอา
พ่อหนูกลัวพ่อ
ไม่ต้องกลัวหรอกลูก เด็กๆเห็นไหม ฟิวเจอร์บอกเพื่อนนี่เห็นไหม
เห็น
ตรงนี้คือเขี้ยวมันเด็กๆไม่ควรจับใช่ไหมต้องให้ผู้ใหญ่เป็นคนจับใช่ป่ะมันจะมีเขี้ยวมันเห็นไหม
ใครเป็นเขี้ยวมัน เขี้ยวมันอยู่ไหน
เนี่ยสองอันตรงนี้ไงลูก
สองอันเหรอ
ใช่ไหมลองเอาไม้แหย่ให้เพื่อนๆดูดิ เอาไม้กระถินนะ
ไม้กระถินไหม
ไม้กระถินที่เราแหย่รูมันไง เอาตรงปลายไม้กระถินลูกเอาตรงปลายไม้กระถิน
ไม่ได้สิ
ไม่ได้ตรงปลายตรงนี้แต่มันเจ็บสงสารมัน ตรงนี้ คือเขี้ยวของมัน
ไหนไฟมันขยับ
มันขยับได้อยู่แล้วเนี่ยแต่ตรงเขี้ยวของมันเนี่ยอันตรายมากเลยอย่าให้มันกัด เห็นไหม มันจะมีเขี้ยวฝังอยู่ในเนี้ย
ไม่ ทำไมมันไม่ขยับเลยล่ะ
ฮะ
ทำไม
ก็พ่อจับมันอยู่มันก็เลยไม่ขยับไงครับ เห็นไหมเนี่ยเห็นเขี้ยวไหม
พ่อปล่อยมันนะ
เด็กๆพ่อปล่อยมันเลยนะเห็นไหม
หนูสงสารมันพ่อปล่อยพ่อปล่อย
สงสารมันนะ bye bye บอก bye bye ลงรูไปเลยนะ
ไม่บาย
bye bye แล้วพบกันใหม่บอกเลย
ไม่บายหรือพบเพื่อนใหม่
ครับ เราก็ปล่อยมันลงรูไปครับเด็กๆเราก็ปล่อยมันลงรูไปเหมือนเดิม จุดที่ว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้าเพราะรูมันเปียกเดี๋ยวถ้ารูไม่แห้งมันก็เข้านะครับ